ถ้าหากว่ามันมีบุคคลผู้หนึ่งที่ได้มาช่วยชีวิตทั้งเราและคนในครอบครัวกับคนในประเทศกูอีก60ล้านเนี่ยให้ได้รอดตายจากสงครามมานะครับเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้อะไรเป็นของขวัญเขาครับให้เป็นเหรียญตากล้าหาญเงินทองหรือว่าความตายดีครับซึ่งไอ้เรื่องราวอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องราวนวนิยายหรือว่าหนังแต่อย่างใดนะหากแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเพราะความโหดร้ายของมนุษย์เราเนี่ยนะครับกับฮีโร่สงครามคนหนึ่งที่ต้องมีจุดจบอย่างอนาถซึ่งนามว่าอาลัน แมทิสัน ทูริงหรือว่าเฮีย Alan Turing นั่นเองนะครับที่วีรกรรมของเฮียแกเขาจะเป็นยังไงทำไมอยู่ๆเฮียแกถึงได้กลายเป็นฮีโร่สงครามแล้วทำไมคนถึงอยากให้เขาได้ตายกันนักหนาเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับประวัติศาสตร์ dark ๆที่ไม่มีสอนในห้องเรียนที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยจะเอามาฝากกันแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มกันเลยนะครับผมดังนั้นถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือแวะมาฟังกันทุกวันก็ได้นะครับผม โดยอาเฮียอลันหรือว่าฮีโร่สงครามคนดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาก็ต่างจากฮีโร่หลากคนที่แอดได้เคยเล่าไปในช่องนี้มากเลยคือเขาน่ะจะไม่ได้มีความโหดๆแล้วก็กลางๆกลับกันครับตั้งแต่ที่เฮียเขาเกิดมานะครับมันก็ไม่มีใครเลยที่เชื่อว่าเฮียแกเนี่ยจะสามารถช่วยชีวิตใครได้นะครับคือหน้าตาของเฮียอลันตอนเด็กๆเนี่ยก็ให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงเพื่อนห้องของเราคนหนึ่งแล้วกันที่มันชอบทำอะไรแปลกๆอย่างเช่นใส่หน้ากากกันแก๊สอันใหญ่ๆมาเพราะแบบกลัวว่าจะสูดฝุ่น PM 2.5 เข้าไปหรือว่าพูดจาอะไรที่แบบคนทั้งห้องเขาไม่รู้เรื่องแต่มันรู้เรื่องอยู่คนเดียวอารมณ์ประมาณเด็กเนิร์ดนั่นแหละครับมันก็คือสภาพของเฮียอลันที่มีความแปลกในตอนเด็กๆเลยที่เมื่อตอนเขาโตมาเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับเขาอีกครับก็คือเหมือนกับว่าเฮียอลันเนี่ยจะได้ไปตกหลุมรักกับเพื่อนห้องคนหนึ่งเข้ามานะครับแต่ว่าก็ไม่กล้าบอกความรักกับเขาออกไปไงอารมณ์ประมาณเด็กน้อยตกหลุมรักดาวมหาลัยเนี่ยแหละครับแบบอยู่สูงเหลือเกินอลันไม่กล้าไขว่คว้านะครับมันก็เลยได้ทำให้เฮียอลันเนี่ยต้องแอบไปรักเขาอยู่ข้างเดียวนะครับจนกระทั่งอยู่ไปอยู่มานางคนรักเนี่ยเกิดตายก่อนวัยอันควรขึ้นมาด้วยโรควัณโรคครับซึ่งโรคนั้นเมื่อยุคที่เฮียอลันเกิดอยู่เนี่ยมันยังเป็นโรคที่ร้ายแรงอยู่นะครับที่ก็ว่ากันว่าณ moment ที่คนรักของเฮียอลันได้ตายเนี่ยแหละมันก็เป็น moment ที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเฮียอลันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับก็คือเขาเนี่ย ได้สลัดความเชื่อทุกอย่างในศาสนาทิ้งไม่คิดว่าพระเจ้าจะมีจริงแล้วก็จะหาทางมาชุบชีวิตของคนรักเขาให้ขึ้นมาได้ครับคือด้วยความที่อลันตอนนั้นอายุแค่18ขวบนะเขาก็ยังคงไม่เข้าใจกับความเป็นความตายอะไรดีหรอกหรือถ้าจะเรียกภาษาเกมเมอร์เขาก็จะเรียกว่าอลันนะเกิดเบียวขึ้นมานะครับไปสนใจในพวกพลังแห่งวิทยาศาสตร์หรือว่าคณิตศาสตร์ไปพยายามศึกษาไอ้พวกนั้นเนี่ยเพื่อจะหาทางมาชุบชีวิตของคนรักเขาให้ได้ครับที่ต่อมาก็พบว่ามันก็ไม่สามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้เนี่ยแหละ แต่ก็เป็นเพราะความเบียวของเฮียอลันครั้งนี้เลยครับที่มันก็ทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็ทำให้เฮียอลันนะครับได้ความรู้ทางด้านคณิตวิทยาศาสตร์อะไรขึ้นมาเยอะแยะมากเลยจนในองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยต่อมามันจะผลักดันให้เขากลายเป็นฮีโร่สงครามนะครับ เพราะว่าเมื่อหลังจากที่เฮียอลันได้จบการศึกษามาด้วยเกียรติอันดับนิยมอันดับหนึ่งเนี่ยเฮียอลันนะครับก็ได้ผลิตสิ่งที่ทั่วโลกในทุกวันนี้รู้จักกันในนามของคอมพิวเตอร์ขึ้นมาครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะเมื่อยุคเกือบ100กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่เพื่อนๆลองคิดดูสิถ้าหากว่าเพื่อนๆได้ย้อนไปอยู่ในยุคนั้นแล้วเพื่อนๆไปพูดถึงเทคโนโลยี AI อะไรที่มันจะสามารถประมวลตัวเลขขึ้นมาได้แค่แบบในไม่กี่วินาทีในยุคนั้นเนี่ยเราก็คงจะถูกมองว่าเป็นไอ้บ้าใช่ไหมครับแต่ก็นั่นแหละครับมันก็คือไอเดียที่เฮียอลันแกเนี่ยได้มีหัวล้ำไปมากเมื่อ100กว่าปีที่แล้วนะครับที่เฮียอลันแกมีไอเดียประมาณว่าทำไมเราจะต้องมามัวป้อนข้อมูลให้กับเครื่องคิดเลขทีละตัว2ตัวด้วยล่ะทำไมเราไม่สามารถทำให้เครื่องคิดเลขเนี่ยมันคิดคำตอบให้กับเราได้เลยโดยมีระบบกลไกอัจฉริยะอะไรบางอย่างที่มันเนี่ยจะสามารถประมวลผลได้นะครับหรือว่า AI generate นั่นเองแหละที่เอาจริงๆแล้วเรื่องราวนี้มันจะมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะแต่แอดพยายามอธิบายง่ายๆให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันคร่าวๆก็แล้วกันแล้วถามว่าอ้าวอย่างนี้แล้วการคิดค้นเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความสำคัญยังไงให้เฮียอลันได้กลายมาเป็นฮีโร่สงครามล่ะก็ต้องบอกว่ามันมีอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเมื่อย้อนเวลากลับไปก่อนที่เฮียอลันจะเติบโตขึ้นมาหรือประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเขาก็ได้มีการคิดค้นเครื่องใส่รหัสซึ่งมันจะมีหน้าตาเหมือนเครื่องพิมพ์ดีดขึ้นมานะครับมีนามว่า Enigma ซึ่งต่อมาไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันจะมีบทบาททำให้ฝ่ายนาซีเยอรมันนะครับได้เปรียบอย่างมากในสงครามโลกครั้งที่2เพราะว่าทางนาซีเยอรมันเนี่ยเขาจะใช้ไอ้เครื่องนี้นะครับในการเข้ารหัสทุกอย่างเลย เพื่อที่จะสื่อสารไปให้กับพรรคพวกของตัวเองตลอดสงครามนะครับทำให้นาซีเยอรมันเนี่ยได้เปรียบฝ่ายสัมพันธมิตรอยู่หลายน้ำเลยก็คือไอ้พวกฝ่ายสัมพันธมิตรหรือว่าพวกประเทศอังกฤษที่อลันเขาได้อยู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะได้จดหมายลับของพวกนาซีไปได้นะแต่พวกฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าไอ้ข้อความที่มันอยู่ในจดหมายเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะว่านาซีเขาได้ใส่รหัสเอาไว้หมดแล้วโดยไอ้วิธีการทำงานของเครื่องใส่รหัสดังกล่าวนะครับถ้าแอดจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจแบบง่ายๆนะก็คือมันจะเป็นเหมือนกับเครื่องพิมพ์ดีดตัวหนึ่งนะฮะที่ได้มีการตั้งค่าปุ่มเอาไว้แล้วอย่างเช่นว่าถ้าหากเรากดอักษรกอไก่ไปเนี่ยแทนที่เครื่องมันจะพิมพ์คำว่ากอไก่ใช่ไหมครับมันก็จะไปพิมพ์คำว่าสอเสือแทนก็คือสลับตัวอักษรทุกตัวที่อยู่บนแป้นเนี่ยให้มันได้เป็นการเข้ารหัสกันหมดเลยนะครับซึ่งวิธีการเดียวที่จะไขได้ถ้าหากว่าเราไม่ทราบว่าเครื่องนี้มันตั้งรหัสยังไงมาก่อนนะก็คือเราต้องมานั่งเดารหัสทีละตัวนะครับคือสมมุติไปว่ากอไก่เนี่ยมันคือตัวอักษรอะไรนะครับก็ทายไปสิอีก43ตัวนั่นน่ะที่เมื่อเจอเสร็จปุ๊บก็ไปทายตัวขอไข่ต่อนะครับแล้วก็ต้องไล่ทำแบบนี้ไปจนกระทั่งครบทุกตัวอักษรนะครับคือแค่คิดก็หืดขึ้นคอแล้วนะและด้วยความที่ว่ายุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มีคำว่าคอมพิวเตอร์ generate ไง ทุกอย่างเวลาเขาจะแก้รหัสนะครับเขาก็ต้องทำด้วยปากกาแล้วก็กระดาษเท่านั้นครับแต่ทว่าไอ้ความยากของการไขรหัสเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับมันยังมีเรื่องที่ทำให้คนแก้รหัสเนี่ยต้องเอาตีนมาก่ายหน้าผากอีกก็คือด้วยความที่ว่าพวกนาซีเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าถึงแม้ว่าวิธีการแก้รหัสเนี่ยมันจะทำได้ยากขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าหากว่า มันมีอ้ายอีหน้าไหนเกิดมีความบ้าพยายามที่จะมานั่งแก้รหัสซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยมีมากกว่า159ล้านล้านแบบได้เนี่ยนาซีนะครับก็อาจจะซวยได้ดังนั้นนาซีเยอรมันเนี่ยก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงการเข้ารหัสอยู่ทุกวันครับคือสมมุติว่าวันนี้กอไก่อาจจะหมายถึงสอเสือใช่ไหมพรุ่งนี้เนี่ยกอไก่อาจจะหมายถึงตัวฮอนกฮูกก็ได้นะครับที่ก็นั่นแหละฮะมันก็เลยเป็นการทำให้ถึงแม้ไอ้คนที่แก้รหัสเนี่ยจะทู่ซีหารหัสเจอในวันก่อนนะครับพอรุ่งขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งทู่ซีหารหัสใหม่ละคือเรียกง่ายๆว่าไอ้การถอดรหัสของเครื่องนี้นะครับมันยากยิ่งกว่าการจะถูกหวยเสียอีกที่นั่นแหละครับด้วยความที่เครื่องเข้ารหัส Enigma เนี่ยมันสามารถเข้ารหัสได้แบบซับซ้อนอะไรขนาดนี้จนกระทั่งไม่มีใครแก้ได้นะมันก็เลยได้ทำให้พวกนาซีเยอรมันเนี่ยได้ใจใหญ่เลยครับคือตอนนี้คิดจะส่งรหัสอะไรนะก็เอาไอ้เครื่องนี้เนี่ยเข้ารหัสกันไปหมดเลยไม่ว่านาซีจะไปวางบอมที่ไหนจะส่งเรือดำน้ำไปยิงใครข้อมูลทางทะเบียนของเยอรมันมีอะไรเท่าไหร่หรือว่านาซีเยอรมันเนี่ยจะไปปล้นเรือสินค้าของพวกอังกฤษเมื่อใดตอนไหนนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะสื่อสารกันทางรหัสลับหมดเลยครับโดยที่พวกฝ่ายสัมพันธมิตรหรือว่าอังกฤษเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความมั่นใจเกินเหตุแบบนี้นั่นเองมันก็เลยได้ทำให้ทางฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับได้รู้ถึงจุดอ่อนของนาซีเยอรมันฮะ ก็คือถ้าหากพวกเขาเนี่ยสามารถเพียงแค่จะไขรหัสลับนี้ได้ขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับมันก็จะทำให้ความลับของนาซีเยอรมันเนี่ยถูกโบ๊ะแตกออกมาเลยครับและพวกฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยก็อาจจะชนะสงครามโลกครั้งที่2ขึ้นได้ทันทีเลยที่ก็นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเวลาที่เฮีย Alan Turing ของเราเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทนั่นเองเนื่องจากว่าฝ่ายสัมพันธมิตรในตอนนั้นนะครับเขาก็ได้มีการไปว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆเลยเพื่อมารวมหัวในการไขรหัสครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนักภาษาศาสตร์นักวิเคราะห์ตัวอักษรอักขระแชมเปี้ยนหมากรุกรวมถึงนักคณิตศาสตร์ที่มีความสนใจในด้านการแก้รหัสอย่างเฮีย Alan Turing ของเราด้วยนะครับที่ก็ได้มาเป็นอเวนเจอร์อยู่ในขบวนการแก้ไขรหัสนี้หมดเลยและก็เป็นเวลานั้นแหละครับที่ไอเดียในการใช้ AI generate หรือว่าการใช้คอมพิวเตอร์คิดแทนคนของเฮียอลันนะได้เข้ามามีบทบาทในครั้งนี้เลยคือเขาได้คิดว่าแทนที่ว่าเราจะเอาคนหลายๆคนเนี่ยมานั่งแก้รหัสไปทีละตัว2ตัวใช่ไหมทำไม เราไม่ผลิตเครื่องอะไรบางอย่างขึ้นมาที่จะสามารถแก้รหัสได้โดยมนุษย์เนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลานั่งงมล่ะที่พอไอ้ตะเครื่องนี้มันแก้ไขรหัสได้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้รอเครื่องมันมาบอกมนุษย์อีกทีหนึ่งนะครับและทางทีมแก้ไขรหัสของเฮียอลันนะครับก็เลยได้พยายามหาวิธีการคิดค้นสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาซึ่งไอตอนนี้เนี่ยแอดจะขอแวะเล่าเรื่องข้างทางนิดนึงนะครับที่มันจะมีความสำคัญกับชีวิตของเฮียอลันในเวลาต่อมานั่นก็คือนอกจากที่เฮียอลันจะได้เข้าไปรู้จักกับเพื่อนในกลุ่มการไขรหัสนี้แล้วเนี่ย เฮียอลันนะครับก็ยังได้ไปพบกับคู่มั่นของเขาที่นั่นด้วยครับก็คือเป็นผู้สาวแบบนวลนางเนื้อนุ่มมากเลยจนกระทั่งเฮียอลันนะครับได้แบบ เรามามั่นกันได้ไหมอ่ะซึ่งผู้หญิงนะครับก็ตอบตกลงได้ค่ะหลังจากนั้นนะครับทั้งสองก็พากันไปทัวร์บัวฮันนีมูนอะไรกันก่อนที่จะพบว่า พวกเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่น่าจะลงเอยกันนะครับในเวลาต่อมาทั้งสองก็เลยได้เลิกลากันแล้วก็เป็นแค่เพื่อนกันนะครับซึ่งแอดก็อยากจะให้เพื่อนๆได้จำเรื่องราวคู่มั่นของอารันไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกับเรื่องราวในภายหลังนะครับแต่เอาเป็นว่าในขณะเดียวกันที่เรื่องราวความรักมันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยเฮียอลันกับทีมนะครับก็ได้ไปเจอกับจุดอ่อนอะไรที่พวกเยอรมันเนี่ยเขาได้ทิ้งไว้ในรหัสลับของเขาครับอย่างเช่นพวกเขาไปเจอว่าในการใส่รหัสลับของเยอรมันเนี่ยพวกเขาจะไม่มีการเข้ารหัสเป็นตัวอักษรตัวไหนที่มันซ้ำกับตัวต้นแบบนะครับก็คืออย่างเช่นพอเราพิมพ์คำว่ากอไก่ใช่ไหมไอการเข้ารหัสเนี่ยมันจะสามารถเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่ขอไข่ถึงฮอนกฮูกนะครับแต่ว่าต้องไม่ใช่กอไก่อย่างแน่นอนซึ่งเพียงแค่นี้เนี่ยมันก็ทำให้เฮียอลันนะครับสามารถลดความจะเป็นไปได้ในระดับหนึ่งแล้วหรือว่าเขาก็ไปเจอกับจุดอ่อนอะไรอีกมากมายนะครับแบบถ้าแอดเอามาเล่านี่คงไม่จบคลิปกันแน่นอนแต่ถ้าว่านั่นแหละครับพอหลังจากที่ทางทีมเขาได้ไปเจอจุดอ่อนอันหลากหลายเนี่ยเขาก็รวบรวมมาเป็นไอเดียจนกระทั่งในที่สุดพวกเขาก็สามารถคิดค้นเครื่องถอดรหัสที่มันมีชื่อว่าบอมที่มีตัว E ต่อท้ายนะครับได้ขึ้นมาสำเร็จครับโดยว่ากันว่าความเจ๋งของไอ้เครื่องถอดรหัสอันนี้นะครับก็คือมันจะสามารถแก้รหัสอันซับซ้อนของพวกนาซีเยอรมันเนี่ยได้ภายในเวลาเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นเองนะครับโดยหน้าตาของเจ้าเครื่องไขรหัสที่ว่านี้นะครับมันจะมีลักษณะเหมือนกับตู้เซฟโบราณอันใหญ่ๆอันหนึ่งนะที่เราจะต้องใช้ไอ้จุกกลมๆในการหมุนไขรหัสตัวเลขใช่ไหมซึ่งแทนที่ไอ้ปุ่มหมุนนั้นมันจะมีตัวเลขอยู่รอบๆนะครับไอ้เครื่องไขรหัสนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัวอักษรอังกฤษแบบครบทุกตัวบนแป้นน่ะมาแปะอยู่รอบๆปุ่มหมุนแทนนะครับที่ไอ้ปุ่มหมุนนั้นน่ะมันก็จะมีเยอะเท่ากับตัวอักษรทุกตัวที่มีอยู่บนแป้นพิมพ์เลยเพื่อที่ว่าเวลาเครื่องถอดรหัสมันทำงานนะครับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันก็จะหมุนไปจนกระทั่งเจอกับรหัสที่ถูกต้องทุกตัวนะครับแล้วก็เอากลับไปรายงานกับทางทีมไขรหัสอีกทีฮะซึ่งอันนี้แอดขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะคือไอตอนที่แอดบอกว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันมีปุ่มหมุนซึ่งมีอักษรเยอะเท่ากับอักษรทุกตัวบนแป้นพิมพ์ใช่ไหมแอดก็คิดว่าฝรั่งเนี่ยเขาโชคดีมากนะครับที่พวกฝรั่งเขาได้ใช้อักษรอังกฤษหรือว่าโรมันที่มันมีเพียงแค่26ตัวเท่านั้นนะครับคือเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าถ้าหากเฮียอลันแกต้องมาถอดรหัสที่มันเป็นภาษาไทยเนี่ย แค่สระของบ้านเราเนี่ยมันก็เยอะไปกว่าตัวอักษรของพวกเขาแล้วนะครับแล้วไหนจะมีวรรณยุกต์อะไรอีกเฮียอลันเนี่ยหัวแตกตายแน่เลยแต่เอาเป็นว่าเรากลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่า ที่พอหลังจากเฮียอลันและ the team ของเฮียแกนะครับแกได้คิดค้นในเครื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยได้ทำให้ความลับของฝ่ายเยอรมันนะครับได้โบ๊ะแตกออกมาจริงๆอย่างที่พวกเขาคาดการเลยคือตอนนั้นเนี่ยพอเยอรมันมีแผนแบบส่งจดหมายเป็นรหัสลับอะไรแล้วอังกฤษไปเก็บมาได้นะครับอังกฤษเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขรหัสของพวกเยอรมันได้หมดเลย ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญมากกับทางอังกฤษนะครับเพราะว่าสิ่งที่เยอรมันพยายามจะทำอย่างหนึ่งกับอังกฤษตอนนั้นก็คือพยายามตัดเสบียงทุกอย่างที่จะขนเข้าไปยังเกาะอังกฤษครับเนื่องจากว่าไอ้อังกฤษเนี่ยมันก็เป็นประเทศที่เป็นเกาะซึ่งก็ไม่สามารถจะแบบขนอะไรเข้าไปในทางอื่นได้แล้วใช่ไหมเยอรมันเนี่ยก็จะส่งเรือดำน้ำนะครับไปดักยิงเรือเสบียงของอังกฤษกันเพียบเลยแต่ทีนี้พออังกฤษแกรู้ที่ตั้งของเรือดำน้ำเยอรมันแล้วเยอรมันก็แบบไม่มีแต้มต่ออะไรจะมาสู้กับอังกฤษสิครับอังกฤษนี่ก็สอยเรือดำน้ำเยอรมันเนี่ยร่วงกันเป็นแถบเลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือหลังจากที่ทางอังกฤษได้คิดค้นเครื่องไขรหัสนี้ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยอังกฤษก็ไม่บอกเลยนะว่าเขาคิดได้ก็คือจุเก็บไว้ฮะให้เยอรมันเนี่ยได้จาร์ดง่าวอยู่อย่างนั้นคือเยอรมันก็ยังงงๆอยู่ว่าแบบเอ๊ะไอ้พวกสัมพันธมิตรเนี่ยมันโจมตีเรือดำน้ำของเขาได้ถูกจุดยังไงหรือว่ามันเป็นแค่ฟลุกนะไม่เป็นไรงั้นมันฟลุกแล้วก็ลองต่อไปแต่ว่าฟลุกแล้วฟลุกเล่านะครับจนกระทั่งเยอรมันเนี่ยก็ได้เพลี่ยงพล้ำไปเลยและในที่สุดไอ้การแก้ไขรหัสนี้เนี่ยมันก็นำไปสู่การไขปมอะไรหลายๆอย่างจนทำให้เยอรมันนะครับหมดแต้มต่อแล้วก็พ่ายแพ้ไปในสงครามโลกครั้งที่2กันเลยทีเดียวที่ด้วยการกระทำเช่นนี้ของเฮีย Alan Turing แหละครับมันก็เลยทำให้ต่อมาเนี่ยเฮียแกนะครับก็ได้รับฉายาว่าเป็นฮีโร่แห่งสงครามที่ไม่เคยจับอาวุธหนักจับระเบิดหรือว่าปืนมาก่อนเลยนะครับคือเขาได้มีการตีความว่าผลจากการแค่เฮียอลันได้คิดค้นเครื่องไขรหัสขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้สงครามโลกครั้งที่2น่ะได้จบเร็วขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นถึง2ปีกันเลยทีเดียวนะและการจบเร็วกว่า2ปีเนี่ยมันก็ได้ทำให้ผู้คนกว่าอีก14ล้านคนนะครับไม่ต้องตายหรือมันจะมีแนวคิดที่สุดโต่งหน่อยนะคือเขาบอกว่าถ้าหากเฮียอลันไม่สามารถคิดเครื่องไขรหัสนี้ขึ้นมาได้นะสงครามโลกนะครับก็อาจจะลากยาวไปจนไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเลยซึ่งแอดก็ว่าอันนั้นก็โม้ไป แต่ก็นั่นแหละครับในเวลาต่อมาเนี่ยเฮีย Alan Turing ของเรานะครับก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนสำคัญของสังคมอะไรแบบนั้นเลยประมาณว่าเป็นนักคณิตศาสตร์ที่สุดเก่งกาจอะไรแนวนั้นนะฮะซึ่งเราในตอนนี้เนี่ยก็คงจะมองว่าเฮียอลันแกเนี่ยก็คงจะมีชีวิตที่สบายชีวิตที่ดีๆไปแล้วใช่ไหมก็คือเฮียแกเป็นฮีโร่สงครามซะแบบนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเหตุที่การแก้ไขรหัสนี้เนี่ยมันเป็นความลับแห่งชาติไงทางอังกฤษนะครับก็เลยได้มีการแบบ งั้นเราก็ไม่ต้องไปบอกชาวโลกแล้วกันว่าเราแก้รหัสได้เราเก็บเรื่องนี้เนี่ยไว้เป็นความลับกว่าอีกสัก 30 ปีดีกว่า แล้วเราค่อยเอามาบอกชาวโลกอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยทำให้อลันเนี่ยต้องใช้ชีวิตแบบ low profile อะไรต่อไปนะครับ แต่เขาก็ได้ทำงานกับพวกทีมอะไรของรัฐบาลเนี่ยแหละ คือแค่คนในรัฐบาลรู้ว่าเขาเป็นฮีโร่ก็แค่นั้นก็พอนะครับ แต่ถ้าว่าอยู่ๆเนี่ยมันก็ดันมีเรื่องดราม่าอันหนึ่งที่ได้มาเกิดขึ้นกับเฮียอลันครับ ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ๆมันจะมีหัวขโมยเด็กนะครับ ได้บุกเข้าไปขโมยของในบ้านเฮียอลันฮะ ที่เฮียอลันเนี่ยก็รู้ด้วยว่าไอ้หัวขโมยเนี่ยเป็นใคร เฮียอลันนะครับก็เลยได้นำเรื่องราวนี้ไปแจ้งกับ police เลย ที่พอไปจับเสร็จนะครับไอเด็กหัวขโมยคนนั้นเนี่ยก็ดันบอกว่าอ๋อเขาไม่ได้ขโมยบ้านเฮียอลันหรอก แต่เขาได้ลงมือขโมยร่วมกับเพื่อนหนุ่มอีกคนของเขาด้วยครับ นั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ตำรวจนะครับไปจับตับเพื่อนหนุ่มคนนั้นมาเลย แล้วก็เรียกให้ตัวเฮียอลันเนี่ยมาที่โรงพักเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกเฮียอลันเนี่ยก็แบบดีใจแล้วเว้ยตำรวจจับโจรได้แล้วก็จะไปแบบดูหน้าอ้ายอีพวกนั้นซิว่ามันจะมีสีหน้ายังไงตอนแบบโดนตำรวจจับได้นะครับ หากแต่ว่าพอที่เฮียอลันได้ก้าวเท้าขึ้นไปยังโรงพักเท่านั้นแหละครับ police เนี่ยก็มุ่งหน้าเข้าไปจับตัวเฮียอลันเลยครับ ซึ่งเฮียอลันก็แบบเอ้าคุณตำรวจคุณมาจับผมทำไมล่ะ อ๋อ พวกผมต้องจับคุณนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยได้ก่อคดีข้อหาที่เรียกว่าการอนาจารขั้นต้น หรือถ้าเป็นภาษากระเทยในสมัยนี้ก็จะบอกว่าเฮียอลันนะครับ แกเป็นเก้งนะฮะ ก็คือที่อังกฤษเมื่อเกือบ100 ปีที่แล้ว หรือว่ายุคที่เฮียอลันแกได้แบบมีชีวิตอยู่ในตอนนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการเป็นบันเดาะเป็นลักเพศอะไรเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายรุนแรงอย่างมากในยุคนั้นเลยนะ คือผิดมากกว่าขโมยอีกนะ ที่เอาจริงๆนะครับเฮียอลันเนี่ยแกก็รู้ตัวมาตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าแกเนี่ยก็เป็นผู้ชายสายวายนะฮะ คือเพื่อนๆยังจำได้ไหมครับ ในตอนแรกของเรื่องที่แอดบอกว่าเฮียอรันเนี่ยแกได้ไปเผลอรักเพื่อนนักเรียนของเขาคนหนึ่งขึ้นมา ที่ต่อมาเขาก็ได้ตายไปจนทำให้เฮียอลันเนี่ยได้มีแรงบันดาลใจในการเป็นนักคณิตศาสตร์ แล้วก็มาไขรหัสลับในการแก้สงครามอะไรได้เนี่ยแหละไอ้เพื่อนนักเรียนที่เขารักคนที่ว่านั้นนะครับเขาเป็นผู้บ่าวฮะคือจะบอกได้ไหมว่าถ้าหากเฮียอรันแกไม่ได้มีความรักแบบวายๆในครั้งนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็อาจจะจบสงครามโลกครั้งที่2ได้ช้าลงอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าว่าไอ้ผู้บ่าวที่เฮียอลันแกไปหลงรักเนี่ยเขาดันไม่รู้นะครับว่าเฮียอลันเนี่ยมาชอบเขาเพราะเหมือนกับว่าผู้บ่าวคนนั้นเนี่ยแกจะไม่ได้เป็นสายวายอะไรประมาณนั้นไงเฮียอลันแกนะครับก็เลยแบบแอบรักเพื่อนอยู่ข้างเดียวนะคือแค่แบบได้อยู่ใกล้ๆได้อยู่ห้องเดียวกันอะไรแบบนี้ก็มีความสุขแล้วนะครับจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเฮียอลันก็ต้องมาใจสลายไปเพราะว่าคนรักของเขานะครับได้จากไปด้วยโรควัณโรคครับซึ่งแบบนี่มันพล็อตซีรีส์วายคลาสสิกมากเลยมีใครสนใจจะหยิบเอาเรื่องราวชีวิตตอนนี้ของเฮียอลันไปเขียนเป็นซีรีส์วายบ้างไหมเนี่ย ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับแล้วแบบอ้าวแอดก็เห็นตอนนั้นเฮียอลันเขาเข้าไปไขรหัสอะไรแล้วเขาได้ไปเจอกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งจนกระทั่งเขาเนี่ยได้ไปมั่นหมายกันไม่ใช่เหรอหรือว่าเฮียอลันแกจะเป็นเสือใบก็ต้องบอกว่าบ่ใช่บ่ใช่นะครับคือเหมือนกับว่า ผู้สาวคนนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะครับแกก็จะรู้แล้วแหละว่าเฮียอลันเนี่ยแกเป็นยังไงนะครับก็เลยได้คบกันเหมือนกับว่าจะช่วยเฮียอลันเนี่ยแหละแต่ว่าในที่สุดในตอนทริปที่พวกเขาได้พากันไปฮันนีมูนไปดูใจอะไรกันนะครับและบอกเลิกความสัมพันธ์ไปเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเพื่อนสาวผู้นั้นเนี่ยแกก็จะรู้สึกแบบฉันทำไม่ได้ฉันไม่สามารถคบอลันแบบผู้บ่าวได้เพราะอลันเนี่ยมันเป็นเพื่อนสาวนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็เลยเลิกความสัมพันธ์กันแบบคู่มั่นแล้วก็หันมาคบกันแนวเพื่อนสาวกันต่อแทนเนี่ยแหละ ซึ่งพอหลังจากที่เฮียอลันแกได้ไปช่วยชนชาติของเขาได้สำเร็จในสงครามโลกนะครับเฮียอลันแกเนี่ยก็เหมือนกับจะมีความภูมิใจเล็กๆแล้วคือเขาคิดว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเก้งเป็นกวางอะไรเนี่ยแต่เขามีความสามารถขนาดช่วยประเทศได้รอดพ้นจากสงครามโลกครั้งที่2มาได้เขาช่วยคนมาได้กว่าหลายสิบล้านเลยนะคนเนี่ยก็น่าจะมองข้ามในสิ่งที่เขาเป็นอะไรแบบนี้บ้างสิดังนั้นนะครับเฮียอลันแกก็เลยได้เริ่มใช้ชีวิตแบบค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้นนะครับอย่างเช่นหลังจากที่จบจากสงครามโลกแล้วเนี่ยเฮียอลันนะครับก็มีการแอบไปหลีผู้หรือว่าแอบห้อยผู้อะไรกลับมาบ้านบ้างนะครับที่ว่างๆเนี่ยมันก็ยังมีเสียง ดังออกมาจากอพาร์ตเมนต์เฮียอลันนะครับแต่ด้วยความที่ว่าในสมัยนั้นมันยังไม่มีช่อง FNDiary ไงคนก็เลยไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้เสียงอีที่ว่านี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับอลันก็แอบแอบคบกันไปซึ่งไอ้นั่นน่ะก็นับว่าเป็นการเปิดมากแล้วในยุคนั้นนะแต่ว่านั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้มาสู่จุดจบของเฮียอลันเลยก็คือเหมือนกับว่าหนึ่งในผู้บ่าวที่เฮียอลันแกได้ไปหยิบมาต้อยๆที่บ้านเนี่ยนะ ก็จะเป็นผู้บ่าวอายุ19คนหนึ่งที่เหมือนกับเฮียอลันแกจะไปเจอมาในตลาดเนี่ยแหละที่เมื่อภายแรกซึ่งอลันได้สบตาไปนะครับก็แบบ ของในตลาดนี่มันใหม่ๆสดๆเชงๆน่าเจี๊ยะมากเลยเฮียอลันนะครับก็เลยได้ไปกระเตงไอ้หนุ่มผู้นั้นมาที่บ้านแล้วก็มาซอยตับจับเสี่ยงจี้อะไรกันหมดเลยครับ แล้วก็เหมือนกับว่าไอ้ชู้หนุ่มคนนี้เนี่ยแกก็จะไม่ได้รักเฮียอลันจริงเท่าไหร่หรอกคือการที่แกคบกับเฮียอลันเนี่ยแกก็คบเหมือนกับเฮียอลันเป็นจะพูดให้สุภาพว่าอะไร ผู้อาวุโสว่างั้นนะครับที่ผู้อาวุโสเนี่ยก็น่าจะมีตังค์เยอะเหมาะสำหรับพวกผู้หนุ่มใช่ไหม แฮชแท็กแมงดานะครับเพราะว่าเมื่อหลังจากที่ผู้หนุ่มคนนั้นได้คบเฮียอลันไปเนี่ยผู้หนุ่มคนนั้นนะครับก็ได้ใช้มารยาในการหลอกลวงเอาตังค์จากเฮียอลันไปตลอดเลยซึ่งก็เผอิญพอดีเลยครับเป็นช่วงเวลาเหมาะเจาะกับที่เฮียอลันเนี่ยได้มรดกมาจากคุณพ่อเขานะครับเฮียอลันแกก็เลยมีตังค์เยอะผู้หนุ่มก็เลยแบบเนี่ยพี่ผมน่ะอยากได้เงินไปแบบช่วยทำให้อาชีพการงานของผมมันรุ่งเรืองอะไรแบบนี้ซึ่งแรกๆเฮียอลันก็สงสารครับก็เปย์เงินให้ไปแต่ถ้าว่าในภายหลังเนี่ยไอ้ผู้หนุ่มคนนั้นนะครับก็รู้สึกเหมือนกับว่าเงินที่ได้มาจากเฮียอลันเนี่ยมันจะไม่พอครับผู้หนุ่มเนี่ยก็เลยเริ่มกลายร่างเป็นอีฉกอีฉวยครับคือบางทีก็จะอาศัยช่วงเวลาระหว่างที่กินตับกับเฮียอลันเสร็จแล้วเฮียอลันแกหลับไปเพราะเหนื่อยอะไรอยู่เนี่ยก็จกตังไปจากกระเป๋าตังเขาบ้างจกตังไปจากเก๊เก็บของอะไรบ้างซึ่ง แรกๆเมื่อเฮียอารันได้รู้เนี่ยเฮียอารันก็แบบยังพอรับได้แล้วก็มันล่ออะจนกระทั่งหลังๆมานะครับไอ้ผู้หนุ่มผู้นั้นเนี่ยมันก็ได้เริ่มลามปามไปถึงการเข้ามาขโมยบ้านเฮียอารันแล้วครับซึ่งนั่นแหละก็เป็นเวลาที่เฮียอารันแบบทนไม่ไหวแล้วคือจกไปแค่นิดหน่อยในค่าพอทนได้แต่ที่บุกลุกเข้ามาในบ้านแล้วคว้นของออกไปนอกบ้านเลยแบบนี้อารันรับไม่ได้อารันนะครับก็เลยได้โทรให้ตำรวจเนี่ยไปจับไอ้โจรหน้าหนุ่มคนนั้นมาเลยครับที่ไอ้โจรหน้าหนุ่มคนนั้นตอนที่มันมาเข้าปล้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ปล้นคนเดียวแต่ว่ามันพาเพื่อนของมันมาด้วยนี่สิแล้วก็ดันเป็นเพื่อนสนิทที่แบบมันเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นให้กับผู้เพื่อนฟังเลยดังนั้นเองพอผู้เพื่อนได้โดนจับใช่ไหมผู้เพื่อนนี้เนี่ยมันก็สาธยายเรื่องหมดเลยครับว่าเนี่ยไอ้โจรหนุ่มคนนี้กับเฮียอลันเนี่ยมันเคยไปแบบกินตับซาลาบาเฮอะไรกันนะครับคืออ้าวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเท่านั้นครับซึ่งอย่างที่บอกใช่ไหมด้วยเรื่องการเป็นผู้ชายสายวายเป็นเคเป็นเมะอะไรในยุคนั้นเนี่ยมันถูกมองว่าเป็นเรื่องอะไรที่ผิดผีผิดศีลธรรมมากนะครับคือผิดกฎหมายมากกว่าการลักขโมยอีกนั่นแหละเฮียอลันของเรานะครับก็เลยได้โดนจับตัวไปเลยแล้วอีกขโมยคนนั้นนะก็เลยดันรอดตัวไปซะงั้นเลยครับ โดยวิธีการลงโทษของคนที่เป็นแบบนี้ในอังกฤษสมัยก่อนนะครับมันก็จะมีให้เลือกอยู่2วิธีก็คือ1เลือกที่จะติดคุกอยู่2ปีหรือว่า2เลือกที่จะไม่ติดคุกแต่ว่าต้องไปรับการบำบัดรักษาจนกว่าจะหายจากไออาการที่เขาเรียกว่าลักเพศนี้แทนนะครับซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่วิบัติมากนะฮะคือว่าไอการรักษาเนี่ยเขาจะจับคนที่เป็นแบบเนี้ยไปฉีดยาฉีดฮอร์โมนอะไรกันเพื่อที่คิดว่าไอฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนพวกเก้งกวางให้กลับกลายเป็นลิงวอกอะไรได้นะครับซึ่งแบบมันก็ไม่ได้ไงล่ะครับแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่ว่าไอการเป็นแบบนี้สำหรับคนสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นโรคเป็นภัยอะไรกันหรือว่าเขายังมีความรู้ทางด้านการแพทย์อะไรไม่ถึงนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยได้พยายามรักษาคนที่เป็นแบบนี้โดยการซีซัวฉีดยาอะไรไปซึ่งหนึ่งในเหยื่อคนนั้นก็คือเฮียอลันนี่แหละครับที่ก็ได้โดนฉีดยาไปจนกระทั่งแบบปั๊มปั๊มเป๋อๆกันไปเลยทีเดียวอ๋อแล้วนอกจากความซวยที่เฮียอลันจะต้องโดนฉีดยาแล้วนะครับไอ้หน้าที่การงานที่เฮียอลันแกเคยทำอยู่ในรัฐบาลตอนนั้นเนี่ยแกก็ถูกปลดออกกลางคันเลยนะครับด้วยข้อหาที่ว่ามันเป็นตัวประหลาดมันเป็นตัวอันตรายเลยแบบนี้เราไม่สามารถมีคนรักเพศเข้ามาทำงานอยู่ในองค์กรเราได้คือแบบเหยียดมากเลยในสมัยนั้นนะครับที่ก็แน่นอนแล้วครับเมื่อเฮียอลันของเราได้เจอกับมรสุมชีวิตเข้าอย่างจังหนักขนาดนี้เนี่ยมันก็ถึงกับทำให้เฮียอลันนะครับน่าจะกลายเป็นโรคซึมเศร้ากันไปเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งในที่สุดเมื่อวันที่8มิถุนายนของปีคริสตศักราช 1954 นะครับ เฮียอลันแกเนี่ยก็ได้ถูกค้นพบว่าเป็นศพนอนตายอยู่บนพื้นบ้านอย่างปริศนาพร้อมกับแอปเปิลผลหนึ่งที่ได้ถูกกัดไว้แล้วนะครับอยู่ข้างๆกายเขาด้วยฮะซึ่งด้วยการเจอร่างของเขาที่แปลกประหลาดแบบนี้เนี่ยแหละในเวลาต่อมานะครับมันก็เลยได้ทำให้เรื่องการตายของเฮียอลันเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องราวลึกลับระดับโลกเลยที่มันจะมีคนพยายามไปตีความว่า มันได้เกิดอะไรขึ้นใน moment สุดท้ายของเฮียอลันนะครับซึ่งไอ้เรื่องหลักๆเลยก็จะบอกว่าเฮียอลันนะครับแกก็ได้ตายจากผลของตัวยาฮอร์โมนอะไรมากมายที่ก็ได้ถูกฉีดรักษาบำบัดเฮียแกให้อยู่เนี่ยแหละแต่ประเด็นก็คือพอแอดไปค้นหาประวัติดูดีๆเนี่ยนะไอ้การฉีดรักษาฮอร์โมนของเฮียอลันเนี่ยมันก็เสร็จสิ้นไปก่อนหน้าที่เขาจะตายไป1ปีแล้วนะครับคือเหมือนกับว่าตอนนั้นเฮียอลันก็ไปแบบโกหกเขาว่าอ๋อเขากลายเป็นชายปกติแล้วฮอร์โมนรักษาอะไรหายแบบนี้แล้วเขาก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับแล้วคนรอบๆข้างเขาเนี่ยก็บอกว่าเฮียอลันก็ได้มีชีวิตแบบคนธรรมดาอะไรเท่านั้นด้วยไอ้เรื่องการฉีดฮอร์โมนจนตายเนี่ยมันก็เลยไม่น่าจะใช่สาเหตุครับหรือว่ามันอาจจะเป็นการตายซึ่งเกิดจากความเครียดมากที่เฮียอลันแกได้โดนขับออกจากงานแล้วก็กลายเป็นแบบตัวประหลาดอะไรของสังคมนะครับเฮียอลันแกเนี่ยก็เลยได้กด shutdown ตัวเฮียแกเองครับซึ่งไอการกด shutdown ตัวเฮียแกเนี่ยก็ไม่ได้กด shutdown ไปแบบธรรมดาด้วยนะคือเหมือนกับว่าเฮียอลันเนี่ยแกจะเป็นคนที่มีความสวยในตัวเล็กๆด้วยไงคือถ้าจะจากจากโลกนี้ไปเนี่ยเฮียอลันนะครับก็ไม่อยากจะจากไปแบบธรรมดาเดี๋ยวโลกไม่จำนะครับแกก็เลยเลือกวิธีการจากไปให้มันสวยเหมือนกับเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวหนึ่งที่เฮียอลันแกชอบนะครับนั่นก็คือสโนไวท์นั่นเองครับที่ในเรื่องเนี่ยนางก็ได้ตายเพราะไปกัดแอปเปิลยาพิษจากแม่มดใจร้ายที่เอามายื่นให้แกใช่ไหมครับซึ่งเขาว่ากันว่าในยุคที่เฮียอลันได้ใช้ชีวิตอยู่นะครับไอ้การ์ตูนเรื่องสโนไวท์ของดิสนีย์เนี่ยมันดังมากเลยฮะเฮียอลันแกเนี่ยก็เลยแบบไม่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงสโนไวท์อะไรแบบนั้นคือถ้าเป็นสมัยนี้เฮียอลันก็คงคิดว่าตัวเองเป็นเอลซ่าอะไรประมาณนั้นนะเฮียอลันนะครับก็เลยแบบเอ๊ะเราจะจากไปยังไงดีนะให้มันเหมือนกับสโนไวท์แกก็เลยเอาแอปเปิลเนี่ยไปใส่ไซยาไนด์ครับแล้วก็กัดกึ๊บลงไปแล้วก็นอนอ้อตายแบบตายสวยมากเลย ซึ่งเมื่อผลจากการชันสูตรของเฮียอลันได้ออกมานะครับมันก็พบว่า มันมีไซยาไนด์อยู่ในร่างกายของเขาจริงๆครับแต่ถ้าถามแอดว่าแอดคิดยังไงคิดว่าไอ้เรื่องเฮียตายไปแบบสโนไวท์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องแบบจริงเหรอแอดก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการใส่เสริมเติมแต่งให้ชีวิตเฮียอลันเนี่ยมันดูมีสีสันเหมาะแก่การเมาส์มอยมากกว่านะครับแล้วมันก็เหมือนจะเป็นเรื่องการแต่งเติมสีสันที่มันดูดีมากด้วยนะขณะที่ทำให้ผู้คนเนี่ยได้มองข้ามปัจจัยอื่นๆในการจากไปของเฮียอลันเลยนะครับก็คือ1หลังจากที่เฮียอลันจากไปเนี่ยจริงอยู่ว่าร่างกายเฮียแกนะครับได้มีไซยาไนด์แต่ว่ามันก็ไม่มีใครเลยนะครับที่ได้เอาผลแอปเปิลอันนั้นเนี่ยไปตรวจสอบดูว่ามันมียาพิษอะไรอยู่หรือเปล่าบวกกับว่าในตอนที่เขาได้ไปเจอร่างของเฮียอลันอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเฮียแกนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ไปพบกับ to do list หรือว่ารายการที่เฮียอลันเนี่ยอยากจะทำในวันพรุ่งนี้เขียนอยู่นะครับซึ่งก็บ่งบอกได้ว่าถ้าหากเฮียอลันแกมีความตั้งใจจะทำเรื่องราวอะไรในวันพรุ่งนี้เนี่ยเฮียอลันแกก็ไม่น่าจะกดปุ่ม shutdown ตัวเองไม่ใช่เหรอนอกจากนั้นจดหมายลาตายของเฮียอลันเนี่ยก็ยังไม่มีอีกนะครับ และนอกจากนั้นเองทางทีมตำรวจเนี่ยก็ยังได้มีการไปค้นพบกับอุปกรณ์วิทยาศาสตร์อะไรที่ได้อยู่ในห้องนั้นนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับจะเป็นอุปกรณ์การชุบเหล็กด้วยทองอะไรแบบนี้เนี่ยแหละที่ว่ากันว่าไอ้ขั้นตอนการทำทดลองนี้นะครับมันจะมีผลพวงซึ่งทำให้เกิดสารโพแทสเซียมไซยาไนด์เนี่ยได้ระเหยขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้พวกเขาได้ทายว่าหรืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าการที่เฮียอลันได้ทำการทดลองอะไรแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้เผลอสูดเอาสารไซยาไนด์เนี่ยเข้าไปโดยไม่รู้ตัวนะครับดังนั้นเองไอการที่ตำรวจได้ไปชันสูตรร่างเขาและเจอไซยาไนด์ในตัวเนี่ยมันก็อาจจะเกิดมาจากเหตุนี้หรือเปล่าหรือทฤษฎีป่วงๆอันสุดท้ายครับนั่นก็คือทฤษฎีคลาสสิกอย่างเช่นเฮียอรันเนี่ยได้ถูกเก็บไปโดยรัฐบาลอีกแล้วครับคือด้วยความที่ว่าเฮียอลันเนี่ยเขาเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็รู้ความลับอะไรเกี่ยวกับรัฐบาลเยอะไงหากแต่ว่าในเวลาต่อมานะครับเขาก็ได้โดนรัฐบาลปลดออกเนื่องจากว่าเขาเป็นเก้งเนี่ยแหละรัฐบาลก็เลยกลัวว่าหรือจะเป็นไปได้ไหมว่าเดี๋ยวเฮียอลันเนี่ยจะแค้นอะไรรัฐบาลแล้วก็นำเอาความลับทั้งหมดของรัฐบาลเนี่ยไปเปิดเผยกันกับพวกศัตรูนะครับดังนั้นเองด้วยความไม่ไว้ใจรัฐบาลเนี่ยก็เลยได้ส่งคนมาเก็บเฮียอลันไปเลย ที่ไอเรื่องราวความเป็นจริงจะเป็นทฤษฎีไหนเนี่ยแอดก็ไม่รู้หรอกนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นใช่ไหมเราแค่หาข้อมูลมาบอกกับเพื่อนๆได้เยอะมากที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆอยากจะตัดสินใจเชื่อไหนเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆก็แล้วกันแต่ถ้าหากใครสนใจอยากให้แอดทำเรื่องอะไรแบบลงรายละเอียดลึกแบบนี้อีกแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่เมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าหากว่าใครสนใจเรื่องราวของฮีโร่บ้าๆในสงครามอย่างเช่นแบบไอ้หนุ่มที่ไม่กลัวตายเอาระเบิดยัดตนเองหรือว่าวีรเกรียนของทหารไทยในยุคสงครามโลกเนี่ยก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย